สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ครับเราก็จะมานะครับรีวิวนะครับการ์ดใบนี้นะครับ ซึ่งผมปิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ประมาณเกือบ2สัปดาห์ที่แล้วครับ ประมาณ10กว่าวันแล้ว แล้วอีกประมาณ3วันครับ buff ก็จะหมดแล้วครับก่อน buff หมดครับ เราก็จะมาโชว์ step นี้ ให้ทุกคนได้ดูครับ ไม่รู้ว่ามันจะโหดไหมหรือกากยังไง ก็ ลองไปติดตามกันดูนะครับ สำหรับ buff ความสามารถของเขาขาซัดนะครับ ก็เป็นมีเนวาน่าครับ มีเนวาน่าสูงสุด 200% ครับ เมืองแพงครับ แล้วก็ 70% ครับ ดักที่ landmark ครับ นั่นก็คือผมจะใช้ step เป็น ทั้งดักทั้งเชิญครับเพราะว่าไอ้การ์ดใบนี้มันมีบัตรเชิญ home party ครับ 50% นะครับ แล้วก็เมื่อตกเมืองพื้นที่ของเราครับ โอกาส 50% ครับ มันจะล็อก ค่าผ่านทางสุ่ม ค่าผ่านทางแล้วก็ล็อกค่าผ่านทางไว้ให้เราครับสำหรับการ์ดใบนี้ เซตที่ผมจัดในวันนี้ก็นั่นก็คือมีแปนเวล่าครับ แล้วก็หมวกสงกรานต์ครับกันวิกครับ แล้วก็เข็มเจาะฟองครับเอาไว้กันตายครับ แล้วก็ที่สำคัญครับหลุมดำครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมได้เลยนะครับ
มาดูกันว่าใครจะ
วันนี้ครับเราก็มาเจอกับไอรินครับ
ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
ซึ่งเป็น
ต้อนรับ
การ์ด victory ครับที่จบวิกค่อนข้างไวครับ ถ้าใครไม่มีหมวกสงกรานต์มาเรียบร้อยเลยครับผมบอกเลย ผมจะทอยสีไปแล้วก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเขาจบวิกในรายนี้ครับ อันตรายมากๆครับ
4
ผมจะมาตรงนี้ก็แล้วกันครับ
ที่จะย้าย
เพื่อผมจะเบิ้ล12ไปอีกครับ เด้ง
ตาฉันแล้ว
โอ้โหไม่ออกเลยครับ เบิ้ล12ไปอีกครับ
Double 12
แล้วก็เด้งครับ ดึง
สร้างแลนด์มาร์คที่ต้องการ
นี่ไงครับ โอกาส 33% เมื่อเราก่อสร้างครับ เราก็จะ warp ครับเขามี red monster เราจะไม่ให้เขาวิ่งก็แล้วกันครับ เราก็จะสามารถ warp กลับ มายัง เมืองของเราได้ครับ
เลือกสร้างแลนด์มาร์ค
ไม่เอาตรงนี้
ตาฉันแล้ว
แล้วก็ทอยก้าวไปครับ เราจะมาดักเขาครับ
9
นี่ก็คือ step โหด step หนึ่งก็แล้วกันครับ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ไม่รู้ว่า ถ้าคนอื่นใช้มันจะโหดไหม หรือมันอวยแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
Double 4
ดักเรียบร้อยครับ ไม่รู้ว่ามันโหดไม่โหดครับก็ลองดู step นี้ก็แล้วกันครับ ตอนนี้ไอรินหมด buff เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ยอด
โอ้โหยังจะกู้อีก กู้ไปก็ไม่รอดครับ ผมบอกเลย จังหวะนี้เขาจะทอยแปดไปครับไม่มีตังค์ครับจะไปไหนครับ red monster ก็วิ่งไม่ได้ครับ แม้มีตังค์ก็วิ่งไม่ได้เพราะว่าผมเอาหลุมดำวางไว้เรียบร้อยครับ
8
ติดคุกไปเลยครับ แบบนี้ไม่มีเงินออก โอ้โห ลืมไปว่าเขามีเปิดน้ำครับจะเปิดไปทำไมครับ ในเมื่อไม่มีตังค์ครับผมก็จะทอยเบิ้ล12ไปครับ
Double 12
ปึ๊บเชิญไหมไม่เชิญครับนี่ไงครับมันจะล็อกค่าผ่านทางครับมันจะสุ่มค่าผ่านทางให้เราด้วยสำหรับการ์ดใบนี้ เบิ้ล2ครับปึ๊บ โอ้โหออก3ขอเด้งหน่อยได้ไหม ไม่งั้นก็สร้างแลนด์มาร์คแล้วก็วาร์ปเมืองก็ได้ โอ้โหไม่ออกเลย ตอนนี้เขาทำอะไรไม่ได้ครับ โอ้โหเขาลงทุนเพื่อให้ แลกเปลี่ยนสมุดบัญชีแลกเปลี่ยนเขาออกก็ไม่รอดเหมือนเดิมครับ เรียบร้อยครับสำหรับ กัสไอรินครับก็ไม่รอด ฝีมือของ เขาคาซัดครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมที่2ได้เลยนะครับ
มาดูกันใครจะ
ครับวันนี้เราก็มาเจอกับมอร์กาน่าครับเป็นเกมที่2ครับ
ที่สอง
ได้เล่นเป็นคนที่2ด้วยครับก็ไม่มีปัญหาครับ เพราะว่าผมบอกเลยนะครับว่าไม่ต้องกลัวว่าแลนด์มาร์คมันจะไม่ออกครับเพราะว่าผมมีเป็นเวลาในการสร้างเมือง ในการสร้างแลนด์มาร์คแล้วก็มีความสามารถในตัวของมันครับ 33% ครับมันจะสร้างแลนด์มาร์คแล้วก็วาร์ปไปยังเมืองของเรานะครับ
8
ตอนนี้มอร์กาน่าเขาถอยไปเป็นไว้มอร์กาน่าหรือมอร์กาน่าเฉยๆมอร์กาน่าเฉยๆครับไม่ใช่ไว้มอร์กาน่า
แล้ว
เสียใจนะครับเสียใจนะครับว่าเอาเป็นฟ้ามาทำไม มันไม่มีประโยชน์หรอกเพราะว่าเรามีล็อกค่าพันทางเอาไว้ เบิ้ล12ไปอีกที นะ ได้โชว์สเต็ปลูกเต๋าใหม่ด้วยครับ
พิเศษ
ตรงนี้ก็แล้วกันเราจะไม่ซื้อเมืองเขาครับเราจะเก็บตังค์ไว้ครับเพราะว่าเมืองค่อนข้างแพงครับ สำหรับ map arena ครับนี่ไงครับล็อกค่าพันทางไว้เรียบร้อยแล้วก็
ที่ต้องการ
เขาจะทอยไปไหน ยังไง วางไว้ตรงนี้ก็แล้วกันไม่รู้ว่าจะวางไว้ตรงไหนครับ ทอย4ครับปึ๊บ
Double 4
แล้วก็เด้งครับดึงเรียบร้อยครับ โอ้โหไม่ล็อกค่าพันทางก็ไม่เป็นไรครับ
ที่ต้องการ
แล้วก็ผมก็จะวางไว้ตรงนี้ครับ แล้วก็ผมก็จะทอยเบิ้ลอีกครับปึ๊บนี่ไงครับนี่คือสเต็ปในการวางหลุมดำครับไม่รู้ว่ามันจะโหดแค่ไหน ก็มาลองดูก็แล้วกันครับ ไม่ออกครับนี่ไงครับผมล็อกค่าพันทางไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ โอ้โหเขาเบิ้ล10ไปได้ครับเขาน่าจะมาเอาเมืองครับถ้าเขา มาเอาเมืองตรงนี้เขาคิดผิดนะครับเพราะว่าผมมีดักครับ มาดิครับจะลงตรงไหนโอ้โหลงตรงนั้น เขาน่าจะฉลาดนะมีหมีใหม่ล่าสุดด้วยครับ หมีราชาโจรสลัดครับโอ้โห เราอย่าไปตกเมืองเขาเป็นอันขาดครับ อย่าไปตกแลนด์มาร์คเขาเป็นอันขาดแล้วก็เบิ้ลสี่ไปครับ
Double 4
โชว์ step ในการ warp เมืองกลับเมืองไปยังพื้นที่ของเราหน่อยนะ ไป ปึ๊บนี่ไงครับสั่งได้ดังใจครับโอ้โห เขาจะเล็งเกาะใช่ไหมไม่ให้เกาะก็แล้วกัน ก็จะลงมาโอ้โห เอาคูณ8หรือคูณ2ดีตรงนี้มันไม่มีเมืองล็อกอ่ะเผื่อ 50% มันล็อกเมืองออกปั๊บ โอ้โห ล็อกเมืองไม่ออกครับแต่ไม่เป็นไรครับ มีหมีแพงอยู่ ยังไง โอ้โหแล้วก็เมื่อเป็นเช่นนั้นก็จะเบิ้ลสีไปอีกทีครับ
Double 4
ปึ๊บเชิญมาครับนี่ไงครับ
ที่ต้องการ
นี่คือไฮไลท์สำคัญของเขาขาทัดเลยครับเชิญมา ที่ใดครับเมืองล็อกไม่ออกครับ มันจะขโมย buff ได้ครับแต่ก็ไม่รอด ผมบอกเลยครับไม่รอดเหมือนเดิม
ยอดฉันแล้ว
ยังไงดี
11 ชุดพิเศษกรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
เรียบร้อยครับ ขออภัยครับเมื่อกี้ครับมีสายโทรเข้าครับประมาณ 2-3 สายครับ ก็เป็น เกมที่2ก็ขาดตอนนิดหน่อยครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับก็ขออภัยทุกคนด้วยนะครับ ขอแก้ตัวใหม่สักเกมหนึ่งครับไป เกมที่3เกมสุดท้ายครับเพราะว่า เกมที่2เมื่อกี้
จะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็น
มีคนโทรมาครับ <laughs> ต้องขออภัยด้วยครับผมก็เลยตัดต่อคลิปออกครับ โอ้โหเจอกับแชมเปี้ยนมิเนอร์ว่าครับโอ้โหเขามีการสร้างแลนด์มาร์ค2ครั้งครับแต่ก็ลงคุกเรียบร้อย <laughs> เบิ้ล10ไปครับอย่าลงคุกตามเขานะ
Double 12
แล้วก็เราจะไปตรงนี้ก็แล้วกันครับแล้วก็เด้งหน่อยครับ ไม่ออกเลยอย่าได้9นะหรือ12
Double 12
แล้วก็เด้งครับ ได้อยู่ครับได้อยู่ ไม่ล็อกค่าผ่านทางด้วย
เลือกพื้นที่ที่ต้อง
เขามีอะไรหน้าที่น่ากลัวโอ้โหไม่มีอะไรด้วย ขอวางตรงนี้ก็แล้วกันครับ
แล้ว
5ครับ6ก็ได้ไม่เป็นไร ไม่ว่ากัน เราจะมาดักเขาตรงนี้ก็แล้วกันครับ ปึ๊บล็อกค่าผ่านทางไป1 step นะ
สร้างแลนด์มาร์ค
มา 70% ต้องดักนะจังหวะนี้ ปึ๊บ คูณ 100% ยังไง เรียบร้อยครับโอ้โห ผมบอกเลยครับเขาคาซัดครับผมบอกเลยเป็นการ์ดที่ค่อนข้างโหดมากๆครับ ถ้าใครมีก็สามารถจัดเซตแบบผมได้เลยนะครับก็ไม่มีปัญหาสำหรับเซตนี้ ไปเกมที่3เกมสุดท้ายแล้วครับที่จริงว่าจะรีวิวแค่2เกมครับแต่ว่าเกมที่2ครับช่วงของมอร์กาน่าครับมีสายโทรเข้าครับ ก็เลยขัดจังหวะนิดนึงครับเกมที่2ก็เลย ขอแก้ตัวเป็นเกมที่3ครับ ทั้ง3เกมก็ชนะเหมือนเดิมครับ ใครชื่นชอบก็ขอฝากกดไลค์ครับกด Subscribe ช่อง Mangda Channel TV กันด้วยนะครับเป็นช่องที่รีวิวเกมเศรษฐีโดยเฉพาะนะครับอย่าลืมกันด้วยครับ กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนได้รับชมกันด้วย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ